นี่ล่าสุดนี่นะครับพรรคไทยก้าวใหม่
ครับ ไทยก้าวใหม่
เอ่อพรรคเอ่อพี่เอมั้งเนี่ยใช่ไหม
น่าจะใช่
ไทยก้าวใหม่ใช่ใช่นายณัฐวัฒน์บูรณกนกรองหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่แสดงความเห็นบอกว่าเห็นด้วยกับความเด็ดขาดของกองทัพ
อืม
แต่ไม่เห็นด้วยกับคำพูดของนายอนุทินชาญวีรกูล
อืม
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยที่ประกาศจากยอดภูมะเขือว่าการที่เราจะเดินไปสู่สันติภาพมันจบลงแล้วกองทัพพร้อมประเทศชาติไม่ได้อะไรจากสิ่งที่นายกพูดเลยสันติภาพกับอธิปไตยไม่ใช่เรื่องที่แก้ด้วยคำพูดหรือการรบเพียงอย่างเดียวซึ่งการลงนามสันติภาพที่มาเลเซียต้องถูกปฏิบัติอย่างระมัดระวัง นายณัฐวัฒน์บอกว่ารัฐบาลควรออกแถลงการอย่างเป็นทางการทันทีและอธิบายแผนการเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนก่อนที่จะตัดสินใจเดินหน้าในทางที่อาจสร้างความเสียหาย ระยะยาวแก่ประเทศชาติ การลงนามสันติภาพที่มาเลเซียเป็นข้อตกลงที่มีเงื่อนไขชัดเจนหากจะยกเลิกหรือไม่ปฏิบัติตามต้องคำนึงถึงผลกระทบหลายมิติเช่นทางการทูต การไม่รักษาข้อตกลงอาจทำให้ความเชื่อมั่นระหว่างประเทศสั่นคลอนเสียเปรียบทางการทูตในระยะยาว สอง ผลกระทบจากการปฏิบัติทางทหารที่ล่าช้าหากตอบโต้จะเกิดขึ้นโดยไม่วางแผนรัดกุมอาจนำไปสู่เหตุการณ์ซ้ำรอยหรือสร้างความเสี่ยงต่อทหารและประชาชน สาม ผลกระทบต่อประชาชน นะต่อชีวิตและทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เสนอว่าสิ่งที่รัฐบาลควรทำทันทีในเชิงรุกไม่ใช่เชิงตั้งรับความเห็นของเขาคือหนึ่งยกระดับ การร้องเรียนอย่างเป็นทางการเช่นยื่นหนังสือประท้วงผ่านกระทรวงการต่างประเทศไปยังสหรัฐยื่นเข้าสู่กลไกอาเซียน ยู เอ็น สอง ใช้ Public Diplomacy ให้โลกได้ยินเสียงไทยส่งตัวแทนรัฐบาลออกไปสื่อสารในต่างประเทศเช่น บี บี ซี ซี เอ็น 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 บี ซี หรือ Nikkei Asia เป็นต้นนะคือ ออกข่าวต่างประเทศนะเพื่อชี้แจงว่าไทยไม่ได้เป็นผู้เริ่มให้เกิดการปะทะและก็ออกแถลงการเป็นทางการในนามรัฐบาลไม่ใช่เป็นเพียงคำสัมภาษณ์แบบนี้แต่เป็น Official Statement ที่มีน้ำหนักนโยบายทางการทูต สี่ ประเมินผลกระทบให้ครบก่อนเคลื่อนกำลังได้แก่ความมั่นคงของประชาชนชายแดนผลกระทบด้านเศรษฐกิจผลกระทบด้านการทูตและความปลอดภัยของประชาชนอันนี้เขาก็
อืมครับเสนอไว้
เสนอแล้วก็วิจารณ์บอกโอ้ยนายกอย่าพูดอย่างนั้นไม่ได้นะสันติภาพจบแล้วว่าอะไรเดี๋ยวจะเสียหายอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่าไป
อ้าว คุณกำลังอยู่บนความเสี่ยงนะครับ
อ่า
พรรคไทยก้าวใหม่คุณเพิ่งจะตั้งพรรคได้สองวันนะเพิ่งจะมีที่ทำการพรรคได้สองวัน
เออ
การจะพูดจะจาอะไรออกมาเนี่ยมันต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเข้าใจแหละว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นในมุมของทางพรรค
อ่า
ไทยก้าวใหม่ก็จริงแต่ว่าโดยหลักการปฏิบัติเนี่ยท่านผู้ชมครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าเล่นกับอารมณ์ของประชาชน
อืม
ตอนนี้อารมณ์ของประชาชนเนี่ยไอ้เรื่องเจรจาเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศคุณทำไป แต่อารมณ์ที่ไม่พอใจเขมรเนี่ยมันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการจะตอบสนองอารมณ์และบริหารอารมณ์ของประชาชนอย่างไรนี่เป็นโจทย์ที่ยากมากท่านผู้ชมครับ
อืม อืม
เราจะไปเอาอกเอาใจกับคนที่อยากจะใช้อารมณ์รบแม่งเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการมีขั้นตอนต่างๆนานาแต่ก็ดีที่คุณณัฐวัฒน์เนี่ยเสนอขึ้นมาเพียงแต่ว่าอย่าให้มันไปขัดกับอารมณ์ของประชาชนมากเกินไปกันแล้วกันคุณเพิ่งตั้งพรรคนะครับอย่าลืมนะครับคุณไม่มีฐานมวลชนเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีผลตามมานะฮะเพราะฉะนั้นระมัดระวังหน่อยกันแล้วกันนะครับ
อืม